เมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศตรี สุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทาน พัดรองที่ระลึก งานพระราชพิธี บรมราชาภิเษก แด่พระครูนิวิฐปุญญากร หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ณ อุโบสถวัดห้วยด้วน ตำบลธารทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าพัดรองคืออะไร พัดรองคือพัดหรือตาลปัตรที่พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นถวายแก่พระสงฆ์ เป็นที่ระลึกในการพระราชพิธีสำคัญ พัดรองเป็นพัดที่ทำขึ้นเพื่อให้พระสงฆ์ในพิธีทำบุญทั่วไป จัดเป็นพัดสำรองหรือแทนพัดยศ เพราะพัดยศใช้เฉพาะในงานพิธีเท่านั้น ในงานทั่วไปจึงนิยมสร้างพัดสำรองถวายพระสงฆ์ใช้ในงาน แต่เรียกก่อนไปว่าพัดรอง พัดรองโดยทั่วไปจะมีรูปเป็นพัดหน้านางหรือพัดยศ คือเป็นรูปไข่คล้ายใบหน้าของสตรี ปักลวดลายหรืออักษรตามต้องการ